ความแปรปรวนของร่างกาย มันเป็นทุกข์นะ ความทรุดโทรม ความคร่ำคร่า ความแก่ นี่เป็นทุกข์ อาการเหล่านี้เกิดขึ้น บ่งบอกความทรุดโทรมของสภาพร่างกาย คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ นี่แหละ การเกิดเป็นทุกข์ ล่ำไป เกิดแก่เจ็บตาย เข้ามาทุกขณะ เราอย่าประมาท ระหว่างที่ทำข้อวัดอยู่ ก็ให้ตรวจสอบ ตัวเองว่าได้ทำข้อวัดเรียบร้อยแล้วหรือยัง หรือ ทำข้อวัดเสร็จ วางไม้กวาด วางข้าวของ ก็ต้องดูว่า เขาวางตรงไหน ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วอยากวางตรงไหนก็วางได้ เวลานั้นก็ลืม เราระลึกไม่ได้ สัญญาอันนี้มันก็เกิดดับของมัน จำไม่ได้ บ่งบอกถึงความสภาพที่ทรุดโทรม ความแก่ความชราความตายเข้ามาทุกขณะจิตเวลา นี่แหละ ความเป็นทุกข์ ความเป็นกฎของธรรมชาติคือเป็นพระไตรลักษณ์ ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาบังคับบัญชาอะไรมันไม่ได้ เราก็จงเจริญสติอยู่ตลอดเวลาให้รู้อาการของ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป เราอย่าประมาท ระหว่างเรามีลมหายใจอยู่ เราก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อไหร่เราหมดลมหายใจไปแล้ว คนไม่มีลมหายใจก็คือคนที่ตายแล้ว นี่แหละที่พระพุทธเจ้าว่าความตายเป็นของเที่ยง ที่ให้ฝึกหัดขัดเกลาทำข้อวัด ให้เจริญสติจะได้ตั้งมั่น ให้มารู้มาเห็นความจริงอันนี้ที่ให้มันแจ้งชัดเข้าไป เมื่อมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นกับร่างกาย สติเราก็ต้องตั้งมั่น จี้เข้าไปที่จิต เห็นอาการเกิดดับชัดเจน นี้เป็นทุกข์ของร่างกายนะ ร่างกายที่เราเคยใช้มันมามาก พอมาสู่วัยความชราเข้ามาแล้ว อะไรที่มันกระฉับกระเฉงจะแข็งแรงขึ้น เป็นไปไม่มี มีแต่จะทรุดโทรม ชีวิตของเรานะ ถึงจะมีอายุอยู่100 ปี แต่ถ้าเราไม่ได้เจริญสติ ไม่ได้ มารู้มาเห็น ความไม่เที่ยง ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความเป็นทุกข์ ความตายเข้ามาทุกขณะจิตเวลา เรายังประมาทอยู่ แต่ถ้าเรามีอายุ น้อยแต่การเจริญสติมารู้เห็นความเกิดดับความแก่ความเจ็บความตาย เราก็จะเข้าใจสัจธรรมความจริง สัจจะความจริงคือทุกข์ ทุกข์นี้ก็อาศัยขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวทุกข์ ทุกข์เพราะความเกิด ทุกข์เพราะความแก่ ทุกข์เพราะความตาย ทุกข์เพราะความเศร้าโศกเสียใจ ทุกข์เพราะความคับแค้นใจ มันเป็นของมัน มันเกิดของมัน มันเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง อนัตตา บังคับบัญชาอะไรมันก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของของเรา ในโลกนี้มีแต่ความไม่เที่ยงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ให้ตั้งใจนะ พยายามประคับประคองจิต ไม่ให้ไปหลงกับสังขาร ไม่ให้ไปหลงกับความนึกคิดปรุงแต่ง ให้รู้ให้เห็นให้แจ้งอาการเกิดขึ้นกับร่างกายนี้ มันเป็นความทุกข์ ถ้าเรามีสติเจริญอยู่ตลอดเวลา เราจะเห็นทุกข์นี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความแปรปรวนของการทรุดโทรมของร่างกาย ความแก่ความชราเข้ามาสู่เราแล้ว ถ้าเรายังหลงยังเพลิดเพลินอยู่ เราก็จะไม่เห็นทุกสัจจะความจริงอันนี้เกิดขึ้น เป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเห็น ท่านถึงได้เบื่อหน่ายว่าการเกิดเกิดแล้วเกิดเล่าแก่แล้วแก่เล่าตายแล้วตายเล่า ทุกข์แล้วทุกข์เล่าไม่มีอะไรที่จะสิ้นสุด มีแต่ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ภพชาติยาวนานมากความผูกพันความรัก ไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร ถ้าเรามารู้มาเห็น สภาพอันนี้เกิดอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตายอย่างนี้ อยู่อย่างนี้อยู่เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทุกข์มาก ยิ่งไปอยู่ยิ่งไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานยิ่งทุกข์มาก ยิ่งไปเกิดอยู่ในอบายภูมิเปรตนรกอสุรกายทุกข์มาก ไม่มีอะไรจะหาที่เปรียบเท่ากับความทุกข์ มันไม่มีความสิ้นสุด นี่แหละที่พระพุทธเจ้าท่านถึงได้เบื่อได้หน่าย ท่านถึงไม่อยากเกิด ไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตาย เมื่อท่านค้นพบสัจธรรมความจริงความเป็นกฎของพระไตรลักษณ์ธรรมชาติอันนี้ ท่านจึงได้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกในโลกเผยแผ่ ทรงมีเมตตาอนุเคราะห์ สงเคราะห์โลกสงเคราะห์ธรรม เราทั้งหลายถ้าเรามามีสติมาระลึกอยู่กับกายนี้บ่อยๆเราก็จะเห็นสัจธรรมอันนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่มีผิดเพี้ยน ให้น้อมเข้ามาให้น้อมเข้ามาให้น้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจ มันจะได้เบื่อมันจะได้หน่าย มันจะได้เกิดสติเกิดปัญญามีความภาคเพียร มุ่งมั่น อะไรเข้ามาเราก็ไม่เอาอะไรเข้ามาก็ไม่เอาอะไรเข้ามาก็ไม่เอา เพราะเรามันไม่มี มีแต่ความไม่เที่ยงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาปรากฏเห็นชัด ก็ให้ตั้งใจนะ ตั้งใจทำข้อวัด ให้เข้มงวดตัวเอง สติจะได้ตั้งมั่น จะเห็นกายเวทนาจิตธรรมชัด มันจะได้ปล่อยวาง มันจะได้ละได้ ถ้าเราไม่เห็นเราจะละไม่ได้นะ ต้องให้มันเห็นต้องให้มันรู้ มันถึงปล่อยได้ ปัญญาอย่างที่เราทำทุกวันทุกวันนะมันยังไม่ถึงนะต้องทำให้มากกว่านั้น หมายความว่าเวลาเจริญธรรมข้อวัดต้องมีสติมารักษาใจด้วยนะ ต้องดูมัน ต้องให้อาหารมันกิน เจริญสติบ่อยๆรักษาใจไว้บ่อยๆก็จะเห็นใจนี้ก็ไม่ใช่ของเรา นั่นก็อาศัยรูปร่างของเรานี่แหละไอ้ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่แหละ เราเองเราก็ไม่มีอาศัย ธาตุของพ่อแม่ เกิดขึ้น ก็มีวิญญาณมาปฏิสนธิ นี่จิตนะ จิตมันตายไม่เป็น ถ้าร่างกายทรุดโทรมเสื่อมสภาพรับอะไรไม่ได้จิตมันก็ทิ้งร่างก็ไปเกิดใหม่ แต่ถ้าเราไม่ได้ภาคเพียรเจริญสติเราจะไม่เห็น ความเกิดดับ ของจิต ก็อาศัยสติที่ไปรู้ไปเห็น อาศัยจิตเกิดอาศัยจิตดับ ทำไมเราถึงจะรู้ว่าอาศัย การเกิด ขึ้นตั้งอยู่ดับไปของจิตก็ต้องอาศัยสติเป็นหลัก เนี่ยพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบ การเจริญกรรมฐาน สติต้องมาอันดับหนึ่งเพราะสติ แปลว่าความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว แต่เราจะไม่ค่อยรู้หรอกเพราะสติเรายังลอยๆยังน้อยเพราะเราเนะเพียรรักษา เมื่อเรา มีความเพียรที่จะระลึก มีสติน้อยกับหน้าที่การงาน แม้แต่จะเดินแม้แต่จะนั่งจะนอนก็ปล่อยจิตปล่อยใจไม่มีสติไปรักษาใจ ปล่อยมันไป มันคิดอะไรมันอยากอะไรมันปรุงอะไรก็ปล่อยมันไป เนี่ยแหละ มันส่งออกไปข้างนอกแล้วมันหาทุกข์ หาภพหาชาติ ต้องพยายามนะ ต้องเข้มงวดกวดขันพฤติกรรมต้องแก้ แก้ที่ไหนแก้ที่ใจไม่ต้องไปแก้ คนอื่นไม่ต้องไปแก้อย่างอื่น ต้องอดทน การงานอะไรที่เราทำ ต้องตั้งใจทำการงานก็ไม่ย่อหย่อน ระลึกถึงพรหมจรรย์ด้วยความรังเกียจหมายความว่าไม่อยากทำต้องทำ เมื่อจิตเศร้าหมอง ก็พยายาม ละมันประคับประคอง ให้มีสติ ไปรู้ไปเห็น เมื่อสติมีพลังมีกำลังจิตก็จะไม่เศร้าหมอง ถึงให้พยายามระลึกถึงข้อวัด การปฏิบัติธรรม การขัดเกลากิเลส ก็ขัดอย่างนี้แหละ ภายนอกก็เป็นธรรมภายในก็เป็นธรรมถ้าภายนอกไม่เป็นธรรมภายในก็ไม่เป็นธรรม ถ้าภายนอกมีแต่ความยุ่งยากยุ่งเหยิงมีแต่ภาระภายใน ก็มีแต่แบกภาระเพราะงั้นต้องวางภาระอันหนักเสีย ภายในก็จะมีทุกข์น้อยลง จนถึงที่สุดไม่มีทุกข์ ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข จิตก็จะเป็นกลางคือจิตที่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายอันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าว่า ต้องไม่ยินดีต้องไม่ยินร้าย ไออาการร่างกายที่มันเกิดทุกข์แปรปรวนมันก็เป็นของมันมันก็ดับของมัน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็ดับไปหรืออย่างอื่นเข้ามา อะไรอะไรที่มันเข้ามาระหว่างที่เรา มีสติมารักษาใจ มันก็จะเห็นอาศัยจิตเกิดอาศัยจิตดับเป็นธรรมชาติเนี่ย มันไวมากมันเร็วมากถ้าเราไม่ทันเราก็จะไปหลงโอ้ทุกข์เพราะร่างกาย ปรุงแต่ง พอปรุงแต่งไปมีแต่ความทุกข์มีแต่ความน้อยอกน้อยใจมีแต่ความไม่อยากเป็นอย่างนี้มีแต่ ทุกข์กายทุกข์ใจ วางไม่ได้ เสียอกเสียใจทำให้เราเนี่ย ไม่มีความสุข แต่ถ้าเรามีสติเห็นอาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับกาย ให้มันเป็นแต่ร่างกายแต่จิตเราก็ไม่เป็นจิตเราก็ไม่ทุกข์ เพราะจิตเรามันอยู่เหนือธรรมชาติอันเนี้ย มันทุกข์ของมันแต่จิตมันไม่ทุกข์ สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ความเกิดดับความไม่เที่ยงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาบังคับบัญชาอะไรมันก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ของเรา ได้แต่รู้ได้แต่เห็นนี่ทุกหนอทุกหนอ มันทุกข์ของมันมันเกิดของมันนะ ให้แยกออกให้ได้ ถ้าแยกออกไม่ได้ทุกข์ก็เป็นเรา การเกิดก็เป็นเรา ภพชาติก็เป็นเรา ลูกก็ลูกของเราบ้านก็บ้านของเราสมบัติอะไรทั้งหลายก็เป็นแต่ของเรา เราก็เลยใหญ่เลยโต ภพชาติก็ ซ้ำๆซ้อนๆมาก มีแต่ความมืดมน มีแต่ความลุ่มหลง มีแต่ความโลภความโกรธความหลง หัวใจนี่เต็มไปด้วยขยะโลภด้วยขยะ ความหลงความโกรธอันนี้เป็นขยะนะพวกขยะ สกปรกมาก เพราะนั้นต้องขัดต้องเกลาทำไมถึงให้มาทำข้อวัด ก็ต้องขัดต้องเกลา ยิ่งเรามาขัด ถนนยิ่งมาทำไอ้นู่นเช็ดนี่รู้ว่าเนี่ย สิ่งสกปรกนะใจเราอ่ะ มันก็ยิ่งกว่าสกปรกยิ่งกว่าพวกนี้ ต้องอดทน ต้องทำเป็นนิสัยเป็นข้อวัด จิตจะไม่ได้ส่งออกนอก มันจะได้เบื่อได้หน่ายไอ้ร่างกายที่มัน ทุกข์อ่ะมันจะเห็นชัด เวลาทำการทำงานข้อวัดเนี่ยต้องให้สำรวม เพราะอะไร องค์ธรรมอันนี้นะ มันจะขัดเกลาจิตใจ ขันติต้องอดทนนะ มันจะเห็นไอ้กิเลสตัวไหนที่มันเกิดขึ้นมันจะต้องถูกขันติเผาจนไหม้มอดดับไปถ้ามันยังไม่ดับ ก็ให้มันข่มเอาไว้ข่มเอาไว้อย่าให้ออกสู้มันไป เจริญสติไปด้วย จากสติเบื้องต้นก็เป็นสติในท่ามกลาง เบื้องต้นนี่ทุกข์มาก ก็มีสติอยู่เจริญจนถึงท่ามกลาง รู้มากน้อย รู้มากขึ้น มันก็เบา ยิ่งเป็นมหาสตินี่จะเบามาก ปล่อยวางอะไรได้ เห็นความเกิดดับชัดได้ ทันนะ พูดง่ายๆ พูดตรงๆ มันทันนะ ถ้าเจริญอยู่ในสติปัฏฐานสี่นะ พุทธเจ้าชี้หนทางอันประเสริฐให้ภิกษุจงอยู่ในการเจริญอยู่ในสติปัฏฐานสี่ มารจะไม่ได้เห็นเรา หมายความว่าไม่เป็นทาสของ มารอารมณ์ ความรักความโกรธความหลง ไปครอบงำจิตใจเราได้ เพราะเรามีสติ พวกนี้ก็จะถอยจะคลายไป ต้องอาศัยความสำรวม สำรวมอะไรกายวาจาใจ ให้พยายามนะ นี่แหละ พระห้าอินทรีย์ห้าเนี่ย มีศรัทธา มี ความเพียร มีสติสมาธิปัญญา ศรัทธาก็ประกอบด้วยสมาธิ ความเพียรก็ประกอบด้วยสมาธิ สติก็ต้องประกอบด้วยสมาธิ สมาธิก็เป็นสมาธิ ที่ให้ผลตามลำดับขั้นตอน ปัญญาจะมารู้มาเห็นก็อาศัยกำลังของ อินทรีย์ห้าพละห้านี่อินทรีย์ คือการสำรวม ระมัดระวัง อันนี้รัดกุมให้ศีลของเราบริสุทธิ์ให้สติตั้งมั่น เพราะนั้นเวลาทำข้อวัด ก็ต้องให้สำรวมด้วย ให้มีสติจดจ่ออยู่กับหน้าที่การงานและใส่ใจ เนี่ย อิทธิบาทสี่ก็เกิดมีฉันทะ มีวิริยะคือความเพียรเพียรมีสติด้วยเพียรทำการงานด้วย ไม่ทอดทุระใส่ใจ ก็ไม่ทอดทุระเพียร มีสติ รักษาใจไปด้วยติตองด้วยเหตุด้วยผลสมเหตุสมผลอะไรเกิดขึ้นก็ต้องวาง มันจะควบไปหมดเลยในโพธิปักขิยธรรมนะ ก็ระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นมันก็มี บาปเกิดขึ้นแล้วก็เพียรละรักษาจิตให้เป็นกุศลประคับประคองให้มันตั้งมั่นศรัทธาไม่ให้มันเสื่อมคลาย ประธานสี่เนี่ย จะประกอบ จนถึงองค์ของสติสัมโพชฌงค์ นี่แหละถ้าเราเจริญอานาปา เป็นฐานให้สติปัฏฐานสี่ตั้งมั่น เห็นความจริงกายเวทนาจิตธรรมก็เข้าไปเป็นฐานของสติสัมโพชฌงค์ สติสัมโพชฌงค์เป็นองค์ของการตรัสรู้อันนี้แหละ เราจะ ภาคเพียร จนสิ้นอาสวะกิเลส พอภาคเพียรไปเห็นความเกิดความดับ ชัดเจน มรรคเจริญ แจ้งชัดแล้ว อะไร ก็ ยังไม่อยู่ หมายความว่า เพียรจนถึงที่สุด ถึงได้ประหารก็อาศัยองค์ธรรมสติสัมโพชฌงค์ ต้องใช้เวลา เพราะการที่เรามาทำข้อวัดเนี่ยพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เลยทำให้สติตั้งมั่น อาพาธน้อย โรคภัยไข้เจ็บก็น้อยการที่จะมารู้ธรรมเห็นธรรมก็อาศัยร่างกายถ้าร่างกาย สุขภาพไม่แข็งแรง ก็ทำอะไรไม่ได้ อินทรีย์บารมีก็จะ ไม่แก่กล้าก็ต้องอาศัยสุขภาพร่างกายเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งเป็นเรือให้เราข้ามฝั่ง ต้องรักษามันไว้ การรักษาก็ไม่ใช่ว่าจะไปยึดอะไรมากเอาที่ให้มันอยู่ได้ไปวันๆพอประคับประคองไปวันๆให้หายมันไม่หายหรอกหายโรคนี้ก็เป็นโรคอื่นอีกเพราะอาการ32มีแต่โรคทั้งนั้นเป็นที่ ร่างกายเราเนี่ยมี ที่อยู่ของโรคเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ให้ประคับประคองให้มาอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ที่มันไม่มีโรคแต่มันก็เป็นทุกข์ของมันอยู่แล้ว ถ้าเรายังกอดยังรักร่างกายอยู่เราก็ทุกข์กับมันไปตลอด แต่ถ้ามันคลายมันวาง เห็นความจริงอันเนี้ยมันก็จะคลายจะวาง มันก็วางได้ระดับหนึ่ง มันต้องอาศัยการเจริญสติ จะได้มารู้มาเห็นความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ รักษาใจนะให้รักษาใจทำอะไรก็รักษาใจไว้รักษาใจไว้ให้ใจมันเป็นกลางให้ วางเฉย วางเฉยได้ ไม่ใช่เฉยเฉยชานะ เฉยแบบมีอุเบกขา เราก็จะทุกข์น้อย